สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชอาดินันท์นะครับ ในเพจ Non-Limiting Potential นะครับ ศักยภาพไร้ขีดจำกัดนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยในเรื่องของ ที่ผมตั้งหัวข้อว่า Ecology Check ตรวจสอบสิ่งแวดล้อมก่อนเดินทาง หมายความว่าไง เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบาย แต่ก่อนอื่นผมจะขอทวนเนื้อหา เมื่อวานที่เราคุยกันก็คือว่า เมื่อวานเราพูดถึงความสุข ความสุข ของเราเนี่ยมันจริงๆแล้วความหมายมันคืออะไรแล้วก็ได้มายังไง โดยหลักๆผมจะแบ่งเป็นว่าสุขจากภายใน และก็สุขจากภายนอก สุขจากภายในก็คือ เราได้เริ่มทำ เราก็มีความสุขแล้ว ได้เริ่มทำอะไรบางอย่างก็มีความสุขแล้ว เริ่มเงินสมมติว่าเราบริจาคเงิน เงินเราปล่อยออกจากมือเรามีความสุขแล้ว แต่สุขจากภายนอกก็คือสุขที่ต้องรอให้อีกฝ่าย ปฏิบัติมาบางอย่าง มันเหมือนกับว่าเราตั้งใจ ที่จะได้บางอย่าง ถ้าไม่ได้ดังหวัง นั่นเราจะผิดหวัง หรือความตั้งใจที่ว่าผมใช้คำคำหนึ่งที่เรียกว่า intention จำคำนี้ไว้นะครับ คำนี้จะสำคัญมากๆในชีวิตเรา แล้วก็ถ้าคุณใช้เป็น สิ่งนี้จะส่งพลังที่สุด แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในภายภาคหน้าอีกที แต่ให้จำคำนี้ไว้ เพราะว่าเป็นคำที่จะบอกว่า สำคัญที่สุด และมนุษย์เรายังไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้บ้าง และถ้ารู้เมื่อไหร่ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ครับ แต่วันนี้เนี่ย เราจะมาลงรายละเอียดกันของ ที่ผมเรียกเมื่อวานว่า Wheel of Life นะครับ วงล้อชีวิตนะครับ มันหมายความว่ายังไง จากความสุขที่เราคุยกันเมื่อวานก็คือว่า ความสุขเนี่ย พอเราได้มันมาเรามีความสุข ซึ่งมันก็มีหลายด้านหลายด้านการที่จะเอาความสุขมาสู่ชีวิตเรา เมื่อวานเนี่ยผมให้ทั้งหมด8ด้าน ก็คือด้านที่1คือหน้าที่การงานหรือการศึกษา ด้านที่2คือด้านครอบครัว ด้านที่3คือด้านความสัมพันธ์ ด้านที่4คือสุขภาพกายและใจ ด้านที่5คือความสนุกสนานการท่องเที่ยว ด้านที่6คือการพัฒนาตัวเอง ด้านที่7ก็คือการแบ่งปัน และก็ด้านที่8ก็คือจิตวิญญาณ เดี๋ยววันนี้จะมาลงรายละเอียดว่า ทำไมมันถึงสำคัญจัง แล้วเราก็ทำด้านใดด้านหนึ่งไม่ได้หรือไง ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ เริ่มต้นก็คือว่า คุณเคยเห็นไหมปัญหาที่ว่า คนคนหนึ่งเนี่ยทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งาน ทำทำทำไปรวยครับได้เงินเยอะ แต่ สุขภาพทรุดโทรม เบาหวานความดัน มะเร็งไต แล้วไงเงินที่ได้มา ไปจ่ายค่าหมอหมดเลยนะครับ แสดงว่าคนคนหนึ่งเขาเน้นพัฒนา ด้านนี้ด้านการงานแต่เขาไม่สนใจเรื่องสุขภาพ หรือ คนคนหนึ่ง ทำแต่งาน สุขภาพก็ดีออกกำลังกาย แต่ว่า ไม่มีเวลาดูลูกลูกเป็นวัยรุ่น เกิดอะไรขึ้นติดยา เกเรไม่แว้น เพราะว่าทั้งพ่อทั้งแม่ต่างอยู่ต่างที่ ลูกไม่อยู่ใกล้ไม่มีใครอยู่กับลูก ลูกอยู่กับทีวีอยู่กับพี่เลี้ยง ก็คือพอสุดท้ายเนี่ยพอคุณได้ทุกอย่างมาเนี่ย แล้วลูกคุณมีปัญหา คุณก็ไม่มีความสุข สุดท้ายก็ พังทุกอย่าง ต่อมา ด้าน เที่ยว คุณทำงานคุณมีครอบครัวคุณอะไร ความสัมพันธ์ดีแต่คุณไม่เคยเปิดหูเปิดตาเที่ยว พอนานๆไปอ่ะ มันจะเกิดอาการที่ว่ามันเบื่อหน่ายกับชีวิต แล้วก็หมดแรงบันดาลใจในการ เที่ยวหรือเป็นคนที่ว่าโลกทัศน์ที่ไม่เปิดเลย คุณก็จะไม่สามารถทำอะไรที่มันหลากหลายได้กว่านี้ นะครับ เช่นเดียวกัน การพัฒนาตัวเอง คุณเที่ยวคุณมีงานคุณมีครอบครัวแต่คุณไม่คิดจะอัปเกรดตัวเองขึ้นทั้งความรู้ทั้ง ธุรกิจหรืออะไรคุณย่ำอยู่กับที่สุดท้ายในวันหนึ่งอ่ะ คือถ้าเราไม่เติบโตอ่ะเราก็ตาย เพราะมนุษย์ทุกคนอ่ะเกิดมาเพื่อเติบโต ก็เหมือนต้นไม้ถ้าวันไหนมันหยุดโตมันก็เตรียมตาย แต่ว่ามนุษย์มันเติบโตได้ไม่มีขีดจำกัด ส่วนเรื่องจิตวิญญาณ ก็คือ คนคนหนึ่ง ทำทุกอย่างมีอะไรทุกอย่างแต่รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมยังร้อนรุ่มหัวใจ รู้สึกบางครั้งก็อารมณ์รุนแรงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ บางครั้ง ก็เศร้าโดยไม่มีสาเหตุ หรือบางครั้งรู้สึกว่าชีวิตนี้มีทำอยู่เพื่ออะไร เนี่ยตรงเนี้ยคุณไม่มีจิตวิญญาณ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายว่าโดยปกติเนี่ยไอ้ตัว Wheel of Life เนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าชีวิตคุณเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหน เพราะว่าจริงๆมันจะมีบททดสอบออกมา ก็คือว่า ก็คือว่า แต่ละด้านเนี่ย มีตั้งแต่0ถึง10คุณให้คะแนนด้านการงานเท่าไหร่ ยกตัวอย่างก็คือ ถ้าคุณ0หมายความว่า งานคุณไม่มีรายได้ เรียนไม่จบไม่มีอะไรดีเลย แต่ถ้า10คืออะไร เป็นงานที่คุณทำแล้วสนุกงานในฝันทำด้วย passion ทำด้วย life purpose เงินดีทำให้สามารถเลี้ยงตัวเองได้ มีอิสรภาพทางการเงินนี่คือ10แล้วก็ให้ถามตัวเราเองว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนของ ตัวนี้ละ ก็คือคุณวาดวงกลมแบบนี้แล้วก็คุณก็ตีว่า0ถึง10แต่จริงผมอาจจะมีแบบฟอร์มอยู่ถ้าใครสนใจก็ inbox มาถามได้นะครับเดี๋ยวส่งแบบฟอร์มให้แล้วคุณก็ติ๊กถูกว่า ออกมาแล้วมันจะเขียนออกมาเลยว่าเราวงเรามีตรงไหนแล้วจริงๆแล้วเราควรจะเสริมตรงไหน ให้มันสมดุลกับชีวิต ต่อมาครอบครัว0คืออะไร ครอบครัวแตกแยก ต่างคนต่างอยู่พ่อแม่ไม่มี หย่าร้างกับภรรยาลูกเกเร ล้มเหลวนี่ก็0 10คืออะไร ลูกมีความสุขสามีภรรยาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทุกคนในครอบครัวยิ้มแย้มแจ่มใส กับ พ่อตาแม่ยายของเราดีหมดทุกคนมีความสุขไม่มีเงินขาดมือสุขภาพดีทุกคน10แล้วคุณอยู่ตรงไหน ก็ขีดออกมา relationship ความสัมพันธ์ระหว่างคนทั่วไปเพื่อนร่วมงานหรืออะไรหมายความว่าไงคุณพร้อมที่จะ พบหน้าผู้คนคุณเห็นผู้คนและคุณมีความสุข คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนและไม่มีใครที่เป็นศัตรูกับคุณนี่ก็10 0คือ คุณคบใครไม่ได้ไม่อยากออกไปเจอผู้คนไปทำงานก็ที่ทำงานทะเลาะกับทุกคน อยู่ไหนก็เจอไปเจอกับลูกค้าก็ทะเลาะกับลูกค้ามีปัญหากับคนรอบข้างหมดเลยตอนนี้ชีวิตฉันไม่อยากคุยกับใครละ0ถ้า10ก็คือโลกนี้ช่างสวยงามฉันรักผู้คน10สุขภาพก็คือ คุณมีร่างกายที่แข็งแรงน้ำหนักสมส่วน กล้ามเนื้อ มากกว่าไขมัน หายใจสะดวก ไม่มีสิว คุณอยู่ไม่เครียดผ่อนคลายสบายอารมณ์ดีตลอดเวลาได้ นี่คือ10 0คืออะไร เป็นมะเร็งเป็นโรครุนแรงเหนื่อยหอบไม่อยากลุกตื่น นี่คือ0คุณอยู่ตรงไหนของ สุขภาพคุณสามารถวาดตามได้เลยถ้าเกิดคุณมีความสามารถ ต่อมาเที่ยวศูนย์คือไม่ไปไหนไม่สนุกทำแต่งานอยู่กับที่บ้าน อยู่นั่นแหละ10คืออะไร เที่ยวในที่ที่อยากไปรอบโลก หรือที่ไหนก็ได้คืออาจจะไม่อยากไปรอบโลกอาจจะเที่ยวทั่วไทย ชีวิตมีแต่ความสนุก มีกิจกรรมให้เล่นตลอดหัวเราะได้ตลอดเวลา10 0คืออะไร0คือไม่เคยอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองไม่เคยฟังสัมมนาไม่เคยดูอะไรที่เป็นความรู้เข้าตัวเลยอยู่กับที่5 ปีที่แล้วอยู่ยังไงตอนนี้ความรู้เท่าเดิมทำแต่งานรูทีน10ได้ปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองทั้งความรู้ ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ได้พัฒนาทุกด้าน โดยเฉพาะทางความคิด Significant Contribute การแบ่งปันศูนย์คืออะไรไม่เคยให้ใครเลย ขอทานจะให้5 บาทก็เสียดาย เด็กกำพร้าไม่เคยให้ไม่เคยบริจาคทานเพราะเราเองก็ไม่มี10คืออะไร ฉันรักการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ฉันบริจาคของฉันตลอดและฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันให้ มันก็จะกลับมายิ่งหลายทวีคูณฉันมีความสุขกับการให้ ใครมาขอความช่วยเหลือฉันให้คำว่าให้นี่มันไม่จำเป็นต้องเป็นด้าน วัตถุสิ่งของครับอาจจะเป็นความรู้น้ำใจรอยยิ้ม อะไรก็ได้ที่คุณให้คุณยินดีที่จะให้ผู้คน คุณไม่รู้สึกว่าโลกนี้เป็นโลกของ ความขาดแคลนคุณรู้สึกว่ามัน abundant มันมีไม่จำกัด ครับ จิตวิญญาณศูนย์คุณไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวอะไรเลย ชีวิตนี้ ตัวกูของกูคนเดียวไม่มีอะไร หงุดหงิดรู้ไม่รู้ว่าหลังความตายจะเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่าอยู่ไปทำไมเกิดมาทำไมใครสั่งให้ใครส่งมาให้เกิดหรืออะไรเนี่ยอยู่ไปวันๆ10คืออะไร คุณรู้แล้วว่า ใครคือ ผู้สร้างของคุณ คุณอยู่เพื่อใครคุณจะแบ่งปันกับโลกนี้เพื่ออะไรคุณมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน คุณรู้แล้วว่าโลกนี้มันมีความหมาย คุณทำไปเพื่ออะไร คุณรู้ว่า มีสิ่งตอบแทนหลังจากชีวิตคุณ คุณได้ทำมันทุกอย่าง ตามที่คุณเชื่อคุณศรัทธา ก็คือสิ่ง สมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ย วาด Wheel of Life มาแล้ว สมมติว่าการงานเขาพอได้ ตอนนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะสมมติเป็นอย่างนี้ ดีทุกด้าน เดี๋ยวเขียนตรงนี้ไม่ค่อยชัดโทษนะครับ ถ้าสังเกตดู คนคนนี้ไม่สมดุลเลยชีวิต อะไรน้อย ด้านความสัมพันธ์น้อย ด้านเที่ยวน้อย ด้านแบ่งปันน้อยหรือด้านจิตวิญญาณน้อย ตอนนี้เราก็ต้องมาถามตัวเองว่า เราจะเพิ่มมันได้ยังไง เราต้องตั้งเป้าหมายว่าแต่ละด้านเราจะเพิ่มยังไง เพราะฉะนั้น เช่น เที่ยวน้อย เราก็ต้องมาคุยกันแล้วว่า ในเดือนหนึ่งเราอาจจะเก็บเงินบริหารเงินเก็บเงินไว้สำหรับใช้จ่ายความสนุกสนานของชีวิต หรือการแบ่งปันน้อยไป คุณก็ต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับให้คนหรือหาเวลาแบ่งปันช่วยเหลือผู้คน เพื่อเพิ่มตรงนี้ นะครับ เช่นเดียวกันครับ relationship ถ้ารู้สึกว่ามันน้อยแสดงว่าคุณก็ต้องเข้าหาคน หรือคุณต้องมองผู้คนให้มันดีกว่านี้ หรือคุณต้องรู้สึกดี ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งบอกคุณภาพชีวิตของเราเลยว่า เราต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงเพราะว่าหลายๆคนเวลาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เขาจะบอกว่าผมไม่มีปัญหาอะไร ผมแฮปปี้มีความสุขงานผมดีแต่ถ้าลงลึกในรายละเอียด ตัวเนี้ยทำแบบสอบถามดู แล้วคุณจะดูว่าอ๋อตรงนี้เรายังขาด เพราะว่าไอ้ตัวที่ขาดเนี่ยพอนานวันมันจะเป็นตัวปัญหา ตอนนี้เรายังไม่เห็น แต่พอไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันสั่งสมเข้าไป มันจะทำให้ตรงอื่นพังหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้มันสมดุลกัน ทุกทาง แล้วตอนนี้ ทุกคนอ่ะคุณเคยตรวจสอบตัวนี้หรือยังว่ามันสมดุลอยู่ไหม เพราะว่า ถ้าคุณไม่เช็คมันไม่ตรวจสอบมัน มันเหมือนกับว่าคุณกำลังเดินทางอยู่และยางระเบิด ทุกอย่างอาจจะพังได้เพราะว่าตรงนี้แหละมันเหมือนล้อรถ ล้อไม่สมดุลก็มีปัญหาได้ ก็มีวิธีตรวจสอบอาจจะตรวจสอบเองหรืออาจจะ หาโค้ชตรวจสอบแล้วพอเรารู้ว่าบางอย่างที่เรามีปัญหาสมมติว่า relationship มันมีปัญหา หลายๆครั้งเราอาจจะแก้ไม่ได้การโคชชิ่งหรือการ ปรึกษาอาจจะช่วยได้ ช่วยให้รู้สึกว่าจะทำไงที่ความสัมพันธ์ มันถึงจะดีขึ้น ซึ่งมันจะมีโปรเซสขั้นตอนกระบวนการในการ ให้ความสัมพันธ์ดีและในอนาคตผมจะมาไลฟ์ให้ว่าเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้คนได้อย่างไร เราจะพัฒนาสิ่งต่างๆในวงล้อเนี่ยได้อย่างไร และทางที่ดีที่สุด ก็คือ คุณตั้งเป้าหมายของแต่ละฝั่ง ว่าคุณต้องการมีคุณภาพชีวิตแต่ละด้าน ด้านที่หนึ่งเป้าหมายของคุณคุณต้องการอะไร ในสมมติว่าในระยะเวลา2 ปี คุณจะได้อะไร คุณจะได้อะไรคุณจะได้อยากได้อะไรด้านนี้ด้านนี้ แล้วก็มันจะมีกระบวนการ ในการคัดกรองไอ้ตัวเป้าหมายเนี่ย ให้เหลือแค่อันเดียว และไอ้เป้าหมายไอ้หนึ่งอันนี่แหละ ถ้าเราทำมัน ไอ้ที่เหลือ มันจะได้อัตโนมัติเลย มันจะมีเทคนิคในการทำอยู่ ตัวนี้เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาแชร์ในโอกาสหน้า ครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จาก Wheel of Life เนี่ย พอเรารู้แล้วว่า ของเราอยู่ที่ไหน แล้วก็เราอยากพัฒนาอย่างไร วิธีการที่เบื้องต้น ที่ง่ายเลยในการว่าคุณยังไม่มีเวลาจะไปพบโค้ชหรืออะไร ผมแนะนำแบบง่ายๆเทคนิคสั้นๆง่ายๆก็คือว่า คือสมองเราเนี่ยมันดีอย่างก็คือว่า ถ้าเราเซตเป้าหมายไว้ก่อนแล้วเราอยากได้มันจริงๆ ไอ้ตัวสมองเนี่ยมันจะทำหน้าที่ search หาข้อมูลหรือปฏิบัติตัวหรืออะไรบางอย่าง เราเรียกว่าพอเราตัดสินใจทำอะไรลงไป เดี๋ยวมันจะทำตาม สำคัญก็คือคุณต้องรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนตอนนี้และคุณอยากได้อะไรกันแน่ณตอนนี้ความสัมพันธ์เราอยู่แค่3คะแนน แต่เราอยากไปถึง10 10คืออะไรเราต้องรู้ก่อนด้วย แล้วจากนั้นเราตัดสินใจว่าเราอยาก3เราไม่พอใจอยาก3เราจะไปที่10เบื้องต้น คุณตัดสินใจแบบนี้เดี๋ยวสมองเราจะหาทางไป แต่สำคัญคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่ตรงไหน ตรงนี้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมมีแบบฟอร์ม แล้วก็เดี๋ยวคุณลองไปทำดู นะครับ เช่นเดียวกัน ทุกๆด้านเนี่ยเราตั้งเป้าหมายเลยก่อนอื่นเรารู้ก่อนว่า เราอยู่ตรงไหน ของวงล้อ แล้วเราอยากไปตรงไหน แล้วก็ตัดสินใจว่าเราอยากไปที่นี่ แค่ตัดสินใจเบื้องต้นก่อน แล้วเดี๋ยวทางมันจะมาเอง แต่ถ้าอยากให้เร็วมันก็มีกระบวนการที่จะทำให้มันไปได้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือ ผมขอจบในตัว Wheel of Life นะครับเพราะว่าจริงๆนั้นรายละเอียดมันเยอะมากแต่ว่าผมมาเกริ่นให้เท่านี้เพราะว่าจริงๆมีเรื่องที่จะแชร์อีกมากมายเลยครับ แต่ว่า อยากจะบอกว่า คุณต้องตรวจสอบเสมอ ว่า เป้าหมายสมมติบางคนหลายๆคนเขาจะตั้งเป้าหมายว่าฉันจะสำเร็จงานการฉันจะอะไรเนี่ย แต่คุณอย่าลืมคุณทิ้งคนข้างหลังข้างๆคุณไม่ได้เลย ครอบครัวคุณลูกคุณ พ่อแม่พี่น้อง การที่คุณจะมีความสุขอย่างแท้จริง คุณต้องพาเขาให้มีความสุข หรือถ้าคุณอยากจะแบ่งปันให้คนทั่วไป เบื้องต้นคุณต้องทำรอบๆคุณให้มันโอเคก่อน ให้แข็งแรง แล้วก็คนเหล่านี้เขาจะช่วยผลักดันคุณเข้าไป ทุกๆด้านสำคัญ แต่ละด้านมันจะ support มันจะสนับสนุนแต่ละด้านเช่นถ้าคุณ เป็นคนที่เที่ยวที่ มีประสบการณ์ต่างๆมันก็จะพัฒนาด้านพัฒนาตัวเองไปในตัวมันก็จะพัฒนาด้านสุขภาพไปในตัว มันจะพัฒนาด้านความสัมพันธ์ไปในตัวเพราะเราอารมณ์ดีก็ความสัมพันธ์ดี มันจะพัฒนาทุกด้านไปอยู่แล้วเราเพิ่มด้านไหนด้านอื่นมันจะมาอัตโนมัติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องใส่ใจที่จะพัฒนามันทุกๆด้านให้ชีวิตมีสมดุล คุณจะเห็นแหละคนที่ใช้ชีวิตแบบสมดุลนะเขาจะมีความสุขเขาอาจจะไม่โตก้าวกระโดดแต่ชีวิตเขาจะไปได้เรื่อยๆและคนอย่างนี้ที่จะมีความสุขที่แท้จริง ก็สำหรับวันนี้นะครับขอจบเนื้อหาแค่นี้ สำหรับคนที่รู้สึกดูเนื้อหาแล้ว รู้สึก มีคำถามหรืออะไรก็คือสามารถถามเข้ามาในทาง inbox หรือทางคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ถ้าชอบถ้ารู้สึกประทับใจรู้สึกมีประโยชน์สามารถแบ่งปันนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์เข้าไปเผื่อมีใครที่มาอ่าน มีใครที่มาดูแล้วเขารู้สึกชอบนั่นคือการแบ่งปันนะครับ วันหนึ่งเขาอาจจะมาขอบคุณคุณก็ได้ว่าวิดีโอนี้แหละทำให้ฉันตระหนักรู้ทำให้ฉันเริ่มทำอะไรบางอย่างทำให้ฉันเปลี่ยนชีวิต มันอาจจะเป็นแค่หนึ่งคลิกหนึ่งแชร์เท่านั้น นะครับก็ขอบคุณนะครับถ้า ในการรับฟังรับชมแล้วก็มีอะไรก็ติชมมาได้ครับผมน้อมรับที่จะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชอาดินันท์นะครับและเพจ Non-Limiting Potential ครับศักยภาพไร้ขีดจำกัดขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ